วันนี้พี่พระอาทิตย์จะมาแนะนำหอดูดาวหรือศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์นครหาดใหญ่ มีลักษณะเป็นอาคารสองชั้น และชั้นบนมีหลังคาเป็นรูปแบบโดมสาม ห้องที่ 1 โรงฉายภาพยนตร์ดาราศาสตร์ ฉายภาพการจำลองระบบสุริยะจักรวาลและสารคดีดาราศาสตร์ ซึ่งสามารถจุคนได้ประมาณ 100 คนค่ะ ห้องที่ 2 นิทรรศการดาราศาสตร์สำหรับศึกษาเรื่องระบบสุริยะจักรวาลและจักรวาลวิทยา โรงฉายภาพยนตร์ดาราศาสตร์ ฉายภาพการจำลองระบบสุริยะจักรวาลและสารคดีดาราศาสตร์ ซึ่งสามารถจุคนได้ประมาณ 100 คนค่ะ
ห้องที่ 3 โดมดูดาวพร้อมกล้องโทรทรรศน์แบบรวมแสงนิวโทเนียนสำหรับส่องดูในเวลากลางคืน ขนาดหน้าตัด 30 มิลลิเมตรจำนวน 30 ตัว เพื่อเรียนรู้ศึกษาและบันทึกภาพดาวเคราะห์และปรากฏการณ์บนท้องฟ้า และกล้องโทรทรรศน์แบบหักเหแสง ขนาดหน้ากล้อง 120 มิลลิเมตรสำหรับส่องดูในเวลากลางวันจำนวน 5 ตัวค่ะ
สถานที่ต่อไปพี่พระอาทิตย์ขอมอบหน้าที่ให้พี่พึ่งพาน้องไปเที่ยวต่อเลยนะคะ
ได้เลยค่ะพี่พระอาทิตย์ เดี๋ยวพี่พึ่งจะพาน้องๆไปสถานที่ต่อไปกันเลย น้องๆเคยมาที่ Flower Dreamland กันไหมคะ ที่เนี่ยเขามีดอกไม้ที่สวยงามมากมายเลยนะคะ วันเนี้ยพี่พึ่งขอแนะนำแค่บางชนิดแล้วกันนะคะ ดอก Fragrance of Peace นะคะ เป็นดอกไม้ที่ส่งออกในแต่ละประเทศ มีสีขาว สีม่วง และก็สีแดงค่ะ ดอกที่สองที่พี่พึ่งอยากแนะนำคือดอกบิโกเนียนะคะกำเนิดในเอเชียและอเมริกาไม่ชอบอากาศหนาวเย็น และอีกอย่างก็คือองุ่นที่น้องๆ น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วที่เนี่ยเขาประดับได้สวยงามมาก มีทั้งของจริงและของปลอมปะปนกันไป วันนี้พี่พึ่งก็แนะนำกันพอคร่าวๆกันแล้วกันนะคะ ถ้าน้องๆ อยากเห็นของจริง แวะมาชมกันได้ที่ Flower Dreamland ที่จังหวัดสงขลากันได้นะคะ อย่าลืมมาเที่ยวกันที่หอดูดาวและ Flower Dreamland กันนะคะ พี่พึ่งจะรอต้อนรับอยู่นะคะ บ๊ายบาย